คุณมนมองว่ารูปแบบทองคำประเภทไหนที่น่าจะเหมาะกับการเก็บไว้เพื่อเกษียณ
ถ้าเป็นในรูปแบบสำหรับการเกษียณเนี่ยยังไงก็ยังแนะนำทองคำแท่ง คือบางท่านอาจจะชอบรูปพรรณ
ค่ะ
ไว้สวมใส่ แต่บางชิ้นเนี่ยค่าแรงมันก็สูงเหลือเกิน ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นทองคำแท่ง
อือหือ
ในทองคำแท่งก็จะมีทั้งรูปแบบที่เป็น 96.5 และ 99.99 เดี๋ยวนี้เราก็จะมีช่องทางอย่างของ YLG เองก็มีตัว Get Go
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ บางคนอาจจะเข้าใจเป็นการออมทอง แต่จริงๆ แล้วมันก็คือการซื้อขายทองค่ะคุณเฟิร์นก็คือแต่เป็นในลักษณะของการทยอยซื้อ ค่อยๆ ทยอยสะสม พอถึงเลเวลหนึ่งคนขั้นต่ำประมาณสัก 1 กรัม ก็ตกสัก 2,000 กว่าบาท
ค่ะ
ก็รับเป็นทองจริงกลับไป
ถ้าเราคุยเรื่องเกษียณในวันนี้การมีทองคำในพอร์ตเหมาะแค่ไหนและที่บอกกระจายมันควรมีสัดส่วนเท่าไหร่กันคะ
ค่ะ ก็ตัวเลขเดิมเลยค่ะที่ Virgo ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 10% ของพอร์ตนะคะก็คือสัดส่วนที่ดีถ้าปีไหนได้ไม่ถึง
อือฮึ
10% ก็อาจจะถือสัก 4% ก็ได้ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เป็นการกระจายเงินเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้เวลาซื้อทองคำเนี่ยวันนี้มันมีหลายรูปแบบแบบไหนน่าจะเหมาะกับใครบ้างคะคุณมน
ค่ะแล้วแต่ความสะดวกของนักลงทุนเพราะว่าบางท่านอยู่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางบางท่านมองว่าชอบซื้อทองกรุงเทพเพราะราคาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีช่องทางที่ผ่านแอปพลิเคชันให้อย่างตัว
อืม
Get Go ข้อดีก็คือว่าสามารถซื้อได้ 24 ชั่วโมงช่วงนี้เห็นถูกอยากซื้อเพราะว่าเราก็กดซื้อกดโอนไม่ต้องขนเงินสดไป
อืม
ถึงเวลารับถ้าไม่ถึง5บาทเราก็ส่งทางไปรษณีย์มีประกันก็ส่งไปที่บ้านหรือถ้าบางท่านบอกโอเค
ค่ะ
ไม่อยากให้ส่งไปรษณีย์อยากจะมารับก็แจ้งวันที่สะดวกเข้ามารับ
คุณมนเองในฐานะนักธุรกิจด้วยอยู่ในแวดวงการเงินด้วยมองเรื่องเกษียณยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราควรจะต้องทำเตรียมไว้นะคะส่วนมากเราก็จะมองว่าเราถ้าเกิดเราอายุจนถึงเท่านี้การทำงานของเราเป็นยังไงเพราะว่าภาพของการบู๊มันก็จะต้องลดลงถูกไหมคะแทนที่จะต้องเป็นทำคนเดียว
อืม
100% ก็มองเป็นลักษณะของการขยายงานแล้วสามารถทำยังไงให้มันเกิดระบบและระบบยังสามารถทำงานได้อยู่ค่ะ
แล้วการลงทุนของคุณมนอยู่ในธุรกิจทองคำคุณมนลงทุนแบบอื่นที่ไม่ใช่ทองคำบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็อย่างทองคำเนี่ยแน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็แบบอื่นๆก็จะมีอย่างพวกกองทุนมีบ้างแล้วก็จะมีในอย่างพวกที่ดินอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำในธุรกิจส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่ธุรกิจทองคำเราก็จะพยายามหาว่าการลงทุนอื่นๆลงทุนรูปแบบไหนที่เราเข้าใจ
อืม อือฮึ อืม
แล้วลงทุนรูปแบบไหนที่สะดวกสำหรับเรา
ค่ะ